This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
วันนี้เราเปิดด้วยเพลงอุปรากร ซึ่งเป็นลำนำภาษาลาติน แต่ว่าประพันธ์ทำนองโดยคาร์ลออฟซึ่งเป็น composer ชาวเยอรมันครับ คงจะไม่มีเพลงใดที่เหมาะไปกว่าประวัติศาสตร์ 8 นาทีในวันนี้ เพราะประวัติศาสตร์ 8 นาทีในวันนี้ครับจะพูดถึงอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์หรือบางคนเรียกกันว่าจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งแน่นอนมีความเกี่ยวข้องระหว่างภาษาลาตินคืออารยธรรมของโรมันโบราณ และอิทธิพลของชาว Franks ก็คือพื้นฐานของชาวเยอรมันนั่นเองครับ สำหรับเรื่องจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์หรือว่า The Holy Roman Empire แล้วเป็นจักรวรรดิที่มีอายุยืนยาวนานเฉียดพันปีครับเต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งสงครามไม่ว่าจะระหว่างพี่น้องระหว่างอาณาจักร และระหว่างอาณาจักรกับศาสนาจักรและถือเป็นจุดกำเนิดของรัฐสำคัญในยุโรปหลายรัฐแต่แน่นอนครับว่าประวัติในช่วงนี้ซับซ้อนและไม่ง่ายต่อความเข้าใจเป็นอย่างยิ่งวันนี้ประวัติศาสตร์ 8 นาทีจึงขอทำหน้าที่ในการไล่เลียงและเรียบเรียงข้อมูลเกี่ยวข้องกับยุคของประวัติศาสตร์จักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ที่ยากต่อความเข้าใจนี้ให้ฟังกันนะครับ หลายๆครั้งครับที่ผู้สนใจประวัติศาสตร์ในช่วงนี้อ่านประวัติศาสตร์และรู้สึกว่ายากต่อการปฏิบัติต่อดังนั้นจึงขอเริ่มต้นด้วยวลีที่สามารถอธิบายคุณลักษณะของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แบบง่ายที่สุดและตรงมากที่สุดเท่าที่เคยได้ฟังมาก่อน วลีนั้น มีใจความว่าจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่มีส่วนไหนที่ศักดิ์สิทธิ์ มันไม่มีความเป็นโรมันและมันก็ไม่ใช่จักรวรรดิอีกด้วย ผมไม่ได้พูดเองนะครับแต่เจ้าของวลีดังกล่าวคือฟรองซัวมารีอารูเอซึ่งเป็นนักเขียนเรียกร้องสิทธิมนุษยชนชื่อดังชาวฝรั่งเศส หนึ่งในผู้สร้างแรงบันดาลใจแห่งการเปลี่ยนแปลงยุโรปในยุคแห่งการตื่นรู้หรือผู้มีนามปากกาว่าวอลแตร์ กล่าวคือชื่อของมันชวนให้เรานึกถึงความต่อเนื่องของจักรวรรดิโรมันที่ยิ่งใหญ่ แต่ชาติพันธุ์ที่เป็นผู้นำของจักรวรรดิเป็นชาว Franks ซึ่งเป็นชาติพันธุ์เยอรมัน ชื่อของมันทำให้เรานึกถึงอิทธิพลของศาสนจักรโรมันแคทอลิกเหนืออาณาจักรแต่ความเป็นมาของมันคือการที่ผู้ปกครองนั้นอาศัยศาสนาจักรเป็นตรายางในการทำให้ตัวเองนั้นอยู่เหนือจักรวรรดิและอาณาจักรอื่นๆนอกจากนี้ในบางช่วงบางเวลาในประวัติศาสตร์ยังทำทารุณกรรมต่อศาสนาจักรอีกด้วย ชื่อของมันครับ ทำให้เรานึกถึงการขยายอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในรูปแบบของจักรวรรดิแต่ในความเป็นจริงมันเริ่มจากจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่อาณาจักรที่มีขนาดใหญ่โตจากนั้นค่อยๆหดลงไปทีละน้อยรวมถึงสถาบันจักรพรรดิในช่วงหลังๆ ก็ไม่ได้มาจากการสืบสันตติวงศ์ตามธรรมเนียมของจักรวรรดิเดิมแต่เป็นการเลือกตั้งผู้ปกครองโดยเจ้าผู้ครองแคว้นเล็กๆต่างๆสลับกันเป็นประมุขอีกด้วย สำหรับจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นี้มีชื่อเป็นภาษาละตินว่า Sacrum Imperium Romanum ด้วยภาษาหลักของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์นั้นคือภาษาเยอรมันและละตินสมัยกลาง ดังนั้นการอ่านชื่อสำคัญสำคัญครับ บางครั้งต้องมีการควบทั้งภาษาละตินและภาษาเยอรมันเข้าไปด้วย เพื่อท่านผู้ฟังจะได้สามารถนำไปสืบค้นข้อมูลเพิ่มเติมต่อไปได้ครับ ขอไล่เลียงประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์โดยการเริ่มต้นจากการล่มสลายของจักรวรรดิโรมันตะวันตกในปี 410 และปี 476 ตามลำดับครับ ในเวลานั้นชาวโรมันพ่ายแพ้สงครามต่ออานารยชนเผ่าวิซิกอธและทำให้ชนชั้นปกครองต่อไปต้องไปตั้งอาณาจักรโรมันตะวันออกหรือว่าไบเซนไทน์ในศตวรรษที่ 5 พูดถึง concept กันสักเล็กน้อยครับว่า ถึงแม้ว่าคำว่าจักรวรรดิโรมันนั้นจะปิดตำนานความยิ่งใหญ่ไปแล้วตั้งแต่ปีคริสตศักราชที่ 410 และเบ็ดเสร็จในปี 476 แต่ชื่อของคำว่าโรมและจักรพรรดิแห่งโรมเป็นเหมือนแบรนด์ครับที่มีความสำคัญสำหรับสังคมยุโรปในสมัยนั้น ใครก็ตามที่ได้เป็นจักรพรรดิแห่งโรมก็จะเป็นเสมือนผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในโลก ด้วยความขลังของแบรนด์จักรพรรดิแห่งโรมนี้ถูกตอกย้ำด้วยบทบาทของศาสนาจักรโรมันแคทอลิกนะครับที่พระสันตะปาปาก็คือประมุขของโรมันแคทอลิกนั้นจะต้องสวมมงกุฎให้กับจักรพรรดิแห่งโรมเป็นเสมือนการได้รับการแต่งตั้งจากพระผู้เป็นเจ้า หลังจากสิ้นสุดโรมันตะวันตกไปแล้วตำแหน่งที่เป็นเหมือนตำแหน่งสถานภาพสูงสุดก็คือจักรพรรดิแห่งโรมนั้นเบื้องต้นตกอยู่กับจักรพรรดิแห่งโรมันตะวันออกก็คือจักรวรรดิไบเซนไทน์ที่แม้ว่ามีอำนาจทางการทหารที่น้อยมากหากว่าเทียบกันกับบรรดาอานารยชนเผ่า Franks เผ่าวิซิโกธแถมยังมีพื้นที่น้อยกว่าจักรวรรดิเดิมอย่างมหาศาลแต่แบรนด์จักรวรรดิโรมันนั้นยังมีความขลังอยู่เสมอในสังคมยุคนั้น มาดูพื้นที่ในโรมันตะวันตกเดิมกันบ้างครับหลังจากพ่ายแพ้ต่ออานารยชนไปแล้ว ชาวเกิร์ธชาวโกลและชาว Franks มีอำนาจมากขึ้นในพื้นที่ยุโรปตอนกลางและตอนบนพื้นที่โรมันเดิมโดยมีพื้นที่ลอมบาร์เดียในปัจจุบันก็คือออสเตรียและตอนเหนืออิตาลีก็คือมิลานนั้นเป็นศูนย์กลางของอำนาจของพวกเขา ยังมีชาวกอลที่อยู่ในพื้นที่ฝรั่งเศสในเวลานี้ชาว Franks ซึ่งอยู่บริเวณรอยต่อระหว่างฝรั่งเศสและก็เยอรมันและก็พื้นที่เบเนลักซ์ยังมีชาวเบอร์กันดีที่ครอบครองพื้นที่ทางใต้ลงมาเล็กน้อย ชนเผ่าเหล่านี้รบกันไปมาครับแต่ในช่วงเวลานั้นยังไม่มีใครสามารถเผด็จศึกจนสามารถสร้างจักรวรรดิที่ใหญ่โตแทนที่โรมได้ จวบจนศตวรรษที่ 8 ครับอาณาจักรมุสลิมที่ยิ่งใหญ่ก็คือจักรวรรดิกาลิฟอุมมายาด ขยายอำนาจจากเอเชียไมเนอร์สู่คาบสมุทรอาระเบียข้ามมายังตอนบนของแอฟริกามาตั้งเมืองหลวงที่ดามัสกัสปัจจุบันก็คือซีเรียนี่แหละครับ ขยายอำนาจไปสู่คาบสมุทรไอบีเรียซึ่งปัจจุบันก็คือที่ตั้งของโปรตุเกสและสเปนโดยมีการตั้งชื่อพื้นที่คาบสมุทรไอบีเรียว่า Emirates Cordoba หรือรัฐคอร์โดบาคำว่า Emirates ภาษาอาหรับิกนั้นแปลว่ารัฐ เป้าหมายต่อไปก็คือการข้ามเทือกเขาพีเรนิสซึ่งปัจจุบันก็คือพรมแดนระหว่างสเปนกับฝรั่งเศสที่ในเวลานั้นเป็นพรมแดนระหว่างคาบสมุทรไอบีเรียกับดินแดนของอานารยชนยุโรปเผ่าต่างๆดังที่กล่าวมาแล้ว อานารยชนเผ่ายุโรปต่างๆจึงมีความจำเป็นในการที่จะต้องรวมตัวกันเพื่อที่จะหาผู้นำต่อต้านการรุกคืบของเหล่านักรบอุมมายาตที่หลายๆครั้งเรารู้จักกับพวกเขาในนามแขกมัว เมื่อมีภัยคุกคามครับจึงนำมาสู่การมีวีรบุรุษ และท้ายที่สุดชาว Franks หนึ่งในชาติพันธุ์ที่มีจำนวนมากที่สุดในเวลานั้นรวบรวมไพร่พล และกลายเป็นชาติพันธุ์ที่สามารถปกป้องยุโรปจากเหล่าอุมมายาตได้สำเร็จกันด้วย Charles Martel จึงกลายเป็นผู้ปกครองในพฤตินัยของพื้นที่ยุโรปในเวลานั้นในคริสตศักราช 751 หลังจากนั้นเปแปงโอรสของเขาได้กลายมาเป็นจักรพรรดิเปแปงโอรสของเขาได้กลายมาเป็นกษัตริย์ของเหล่า Franks และต่อมาหลังจากนั้นได้รับการยอมรับจากพระสันตะปาปาที่กรุงโรมมากขึ้นเรื่อยๆและสาเหตุนี้เองทำให้บรรดาราชวงศ์แคโรลินเจียนส์จึงสามารถที่จะวางพื้นฐานเพราะมีความสัมพันธ์อันใกล้ชิด กับพระสันตะปาปาในกรุงโรมได้ด้วยและศตวรรษที่ 8 นั่นเองคือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ของชาว Franks เหนืออาณารยชนชาติอื่นๆจนพวกเขาสามารถก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาผู้นำคนสำคัญของเขาในเบื้องแรกได้แก่ เปแปงและต่อมาบุตรชายของเขาที่มีชื่อว่า Charlemagne จนกระทั่งมาถึงปลายศตวรรษที่ 8 ครับพระเจ้าเปแปงสิ้นพระชนม์มีบุตรชาย2คนก็คือคาร์โลแมนและ Charlemagne ในเวลานั้นพื้นที่ในยุโรปตอนกลางก็คือพื้นที่ฝรั่งเศสเบเนลักซ์เยอรมันสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรียฮังการีและตอนเหนือของอิตาลี เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ จากการสิ้นพระชนม์ของพระเจ้าเปแปง ทำให้คาร์โลมันและ Charlemagne สองพระองค์มีการแบ่งพื้นที่ออกมาปกครองเท่าๆกัน เดชะบุญที่น้องชายคือคาร์โลแมนตายไปก่อนทำให้ไม่เกิดสงครามกลางเมืองกับพี่ชายก็คือ Charlemagne จนที่สุด Charlemagne กลายมาเป็นผู้นำของชาว Franks แต่เพียงผู้เดียว ย้อนกลับมาที่กรุงโรมครับอันเป็นที่พำนักของประมุขศาสนจักรนิกายโรมันคาทอลิกกันบ้าง ในปีคริสตศักราช 795 พระสันตะปาปาเอเดรียนสิ้นพระชนม์ โดยตามธรรมเนียมแล้วก็จะต้องมีการเลือกตั้งพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่โดยเหล่าพระคาร์ดินัล ผลการเลือกตั้งออกมาถือว่าพลิกโผที่สุดครับเพราะว่าพระสันตะปาปาที่ชนะการเลือกตั้งในครั้งนั้นซึ่งต่อมามีพระนามว่าพระสันตะปาปาลีโอที่ 3 พระองค์นั้นไม่ใช่ชาวโรมันเหมือนพระองค์ก่อนๆเชื่อกันว่าพระองค์น่าจะเป็นชาวกรีกแต่ยิ่งไปกว่านั้นชาติกำเนิดของพระองค์เป็นชาวบ้านที่ยากจนมาก่อน อันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความไม่พอใจในกลุ่มพระคาร์ดินัลคนอื่นๆและชาวคริสต์หัวโบราณโดยความที่ไม่มี backup ไม่มีสถานภาพใดๆไม่มีกำลังทหารไม่มีพรรคไม่มีพวกพระองค์จึงตกเป็นเหยื่อของการทำร้ายและทรมานโดยกลุ่มที่เกลียดพระองค์โดยการตัดลิ้นของพระองค์และควักลูกตารวมถึงเนรเทศออกไปด้วย คนหนึ่งที่พระสันตะปาปาลีโอที่ 3 พอที่จะพึ่งพาได้ก็คือกษัตริย์ของชาว Franks ซึ่งเพิ่งสถาปนาตัวเองขึ้นมาบนพื้นที่ทางตอนเหนือของโรมก็คือพระเจ้า Charlemagne จึงได้เดินทางไปขอความช่วยเหลือ ให้พระองค์นั้นได้กลับไปเป็นประมุขศาสนจักรอีกครั้งหนึ่งโดยขอให้มีการให้การคุ้มครองและการสนับสนุนด้วยความที่ Charlemagne เป็นกษัตริย์ผู้มีความเมตตาจึงให้ความช่วยเหลือและใช้กำลังทหารปกป้อง จนพระสันตะปาปาลีโอที่ 3 ได้กลับไปดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปาสืบต่อไปอีกวาระหนึ่ง แม้ว่าจะต้องผ่านกระบวนการในการพิสูจน์บาปแต่ท้ายที่สุดแล้วพระสันตะปาปาลีโอที่ 3 ได้กลับไปดำรงตำแหน่งประมุขของศาสนจักรโรมันคาทอลิก สิ่งที่ Charlemagne น่าจะหวังอยู่ลึกๆก็คือการที่คนที่เขาช่วยชีวิตไว้เป็นถึงพระสันตะปาปาพระองค์น่าจะตอบแทนตนเองด้วยการสถาปนาตนเองคือ Charlemagne เป็นจักรพรรดิแห่งโรมได้ เพราะถือว่าองค์ประกอบของ Charlemagne นั้นครบถ้วน มีกำลังทหาร มีอำนาจมีดินแดนแถมยังมีพระสันตะปาปาที่จะสร้างความชอบธรรมในการเป็นจักรพรรดิแห่งโรมได้อีก แต่เดี๋ยวก่อนเรื่องราวมันไม่ได้ง่ายแบบนั้น เพราะจักรพรรดิแห่งโรมจริงๆแล้วยังมีอีกองค์หนึ่งก็คือองค์ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ที่คอนสแตนติโนเปิลราชธานีของจักรวรรดิไบเซนไทน์หรือโรมันตะวันออกต้องไปดูแล้วครับว่าและไบเซนไทน์ในช่วงเวลานั้นเกิดอะไรขึ้นด้วยความบังเอิญของประวัติศาสตร์ณเวลานั้นครับเกิดความวุ่นวายทางการเมืองในราชสำนักของคอนสแตนติโนเปิลเพราะพระนางอิเรเนซารันตาเปกคิอานาหรืออีกชื่อหนึ่งอิเรเนซารันตาเปกิออสซึ่งเป็นชายาของจักรพรรดิลีโอที่ 4 และมารดาของจักรพรรดิองค์ต่อมาคือคอนสแตนตินที่ 6 ยึดอำนาจบุตรชายของตัวเองตั้งตัวเองเป็นจักรพรรดินีแห่งคอนสแตนติโนเปิลในปี 797 ทำให้ศาสนาจักรที่โรมลังเลว่าที่ผ่านมาจักรพรรดิทุกพระองค์เป็นชายทั้งหมดเลย ในฐานะที่พระสันตะปาปาเป็นตัวแทนพระเจ้า ควรหรือไม่ที่จะไปสวมมงกุฎให้กับพระนางอิเรเน่ซึ่งเป็นจักรพรรดินี จุดนี้เองพระสันตะปาปาลีโอที่ 3 ที่ครองตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งสบโอกาส และในวันคริสต์มาสของปีคริสตศักราชที่ 800 พอดี กล่าวคือ 25 ธันวาคม ปีคริสตศักราช 800 ประกาศสถาปนาจักรพรรดิ Charlemagne กษัตริย์เยอรมันแห่ง Franks เป็นจักรพรรดิแห่งโรม Imperator Romanorum กล่าวคือณเวลานี้อาณาจักร Franks กลายเป็นอาณาจักรที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะมีพระสันตะปาปาสวมมงกุฎสร้างความชอบธรรมให้ด้วย และนี่ถือเป็นครั้งแรกในรอบ 300 ปีที่ศูนย์กลางอำนาจของจักรวรรดิโรมันนั้นกลับสู่ทิศตะวันตก และมันก็คือการที่ศาสนาจักรนั้นหันหลังให้กับจักรวรรดิไบเซนไทน์ ไปสู่ทิศตะวันตกนั่นก็คือแคโรลินเจียนของพวก Franks นั่นเอง ยุคที่ Charlemagne นั้นเรียกยุคนั้นว่ามันคือการเดินหน้าก่อกู้ยุคใหม่ของจักรวรรดิโรมัน หรือว่า Renovatio Imperii Romanorum สำหรับพระนางไอรีนหลังจากนั้นไม่นานพระองค์ถูกยึดอำนาจโดยนิโคฟอรอสที่ 1 ซึ่งเป็นจักรพรรดิของไบเซนไทน์องค์ต่อมาในปี 802 ด้วยเหตุนี้ทำให้จักรวรรดิ Franks ซึ่งจริงๆยังไม่ได้ครองพื้นที่ที่กรุงโรมเพราะว่าตนเองนั้นอยู่ทางตอนเหนือสถาปนาตัวเองกลายเป็นจักรวรรดิโรมัน ที่คนเยอรมันไปเป็นผู้ปกครอง ส่วนคำว่าศักดิ์สิทธิ์ยังไม่มานะครับรออีก 300-400 ปีจะตามมาเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่ว่าและจักรวรรดิแห่งนี้กลายเป็นจักรวรรดิที่มีชื่อเต็มว่าอันศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของจักรวรรดิโรมันของ Charlemagne หลังการสวรรคตของ Charlemagne ในปี 813 โอรสของพระองค์คือลุดวิกที่ 1 หรือว่าลุดวิกเดฟรอมหรือลุดวิกรูปร่างผอมๆสืบบัลลังก์ต่อมาแน่นอนบารมีนั้นไม่สามารถที่จะเทียบกับ Charlemagne ผู้พ่อได้ ทำให้อาณาจักรเล็กๆที่ชายขอบค่อยๆประกาศตัวเองเป็นอิสระ นอกจากนี้ โอรสทั้ง3ของลุดวิกนั้นต่อมาได้แก่โลธา ลุดวิกที่ 2 และคาร์ลเดคาเลอร์ 3 คน ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้ว่าใครจะเป็นผู้สืบต่อบัลลังก์ อันที่จริงแล้วพระเจ้าลุดวิกที่ 1 เองอยากมอบบัลลังก์ให้กับโลธาซึ่งเป็นลูกชายคนโตแต่ธรรมเนียมของ Franks นั้นไม่เหมือนกับธรรมเนียมที่อื่น จึงไม่สามารถที่จะหาทางออกที่ลงตัวได้ จนในที่สุดแล้วบุตรชายทั้ง3ของลุดวิกที่ 1 ตัดสินใจแยกแผ่นดินที่ Charlemagne ผู้ที่เป็นปู่ ออกไปเป็น3ส่วน สนธิสัญญาที่ได้มีการทำกันมาเพื่อที่จะลงนามยุติการสู้รบระหว่าง3พี่น้องในเวลานั้นมีชื่อว่าสนธิสัญญาแวร์ดุนหรือว่าแวร์ดุนฟาทากในปี 843 สำหรับเมืองแวร์ดุนนั้นอยู่ในบริเวณแคว้นอัลซาสลอเรนซึ่งในเวลาต่อมาเป็นพื้นที่ที่ฝรั่งเศสและเยอรมันนั้นผลัดกันเป็นเจ้าของ กลับไปดูแผนที่การแบ่งแยกดินแดนครับจะพบว่าการแบ่งแยกดินแดนนั้นเป็นการแบ่งแยกดินแดนแนวตั้ง ดินแดนของพี่คนโตคือโลธามีชื่อว่าโลทาริงเกียหรือภาษาลาตินอ่านว่าโลตาริเรคนุมอยู่ตรงกลาง ปัจจุบันนี้บางส่วนเป็นของเยอรมันบางส่วนเป็นของฝรั่งเศสว่าง่ายๆพื้นที่นี้โลทาริงเกียอยู่ตะเข็บชายแดนระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมันและถือเป็นทำเลที่แย่ที่สุดเป็นพื้นที่ที่แคบที่สุดแถมตอนล่างทั้งหมดติดกับเทือกเขาแอลป์สมีความหมายว่าไม่สามารถที่จะใช้ประโยชน์จากพื้นที่ทั้งผืนได้ พื้นที่ด้านตะวันตกสุดมีชื่อว่าเวสต์ฟรังเคนไรค์ที่อยู่บนพื้นที่ประเทศฝรั่งเศสในปัจจุบัน สำหรับพื้นที่ Franks ตะวันออกหรือว่า Ostfrankenreich ปัจจุบันก็คือพื้นที่เยอรมัน ซึ่งต่อมาตรงนี้แหละครับก็คือพื้นที่ทางตะวันออกที่ถูกเรียกกันว่า อาณาจักรหรือจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในเวลาต่อมา จะเห็นได้ว่าจากอาณาจักรที่ใหญ่โตภายใต้ Charlemagne ซึ่งณเวลานี้หากเทียบกับแผนที่ปัจจุบันก็กินพื้นที่ฝรั่งเศสเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรียฮังการีอิตาลีและเบเนลักซ์ ที่รวมกันแล้วใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ2เท่ากลับแตกออกไปเป็น3ส่วนในเวลาเพียงแค่2ชั่วคนเท่านั้น กลับมาดูที่อาณาจักรเวสต์ฟรันเซีย เป็นพื้นที่ที่ ในปัจจุบันก็คือฝรั่งเศสและกลุ่มประเทศเบเนลักซ์ต่อมาผ่านวิวัฒนาการทางประวัติศาสตร์และกลายเป็นประเทศฝรั่งเศสในเวลาต่อมา อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับว่าจากเดิมที่พวกเขาพูดภาษาเยอรมันและภาษาลาตินเขากลายเป็นคนฝรั่งเศสและกลายเป็นคนที่รับวัฒนธรรมกอลเนี่ยเข้ามาตอนไหน แต่พื้นที่ดังกล่าวคือเวสต์ฟรันเซียกลายมาเป็นพื้นที่ฝรั่งเศสในปัจจุบันซึ่งต่อมาพวกเขา ไม่ได้มีบทบาทมากมายนักกับการเมืองของอาณาจักรโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ส่วนหนึ่งเลยครับเพราะพวกเขามีคู่อาฆาตทางประวัติศาสตร์คู่ใหม่ กล่าวคืออังกฤษบริทาเนียทางตะวันตกของพวกเขาหลังจากนั้นพวกเขาแทบจะไม่ได้เข้ามาข้องแวะกับพื้นที่โลทาริงเกีย และอีสต์ Franks สักเท่าไหร่เลย หลังจากการแบ่งอาณาจักรและจักรวรรดินี้เป็น3ส่วนแล้วผ่านกาลเวลาต่อมาพื้นที่ตรงกลางคือโรทาริงเกีย ถูกแบ่งและกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของอีสต์และเวสต์ Franks ก็คืออาณาจักรทางซ้ายและทางขวาตามลำดับ และส่วนที่ดำรงต่อมาเป็นจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือฟรันเซียตะวันออกอยู่ภายใต้สายตระกูลของลุดวิก ดังนั้นลุดวิกท่านนี้จึงได้ชื่อว่าลุดวิก der Deutsche หรือลุดวิกแห่งเยอรมันเพราะว่าไปแล้วเขาคือผู้สืบทอดความเป็นเยอรมันของ Franks ดั้งเดิม ภายใต้ชื่อแบรนด์เดิมแต่ตำแหน่งที่ทรงเกียรติที่มีชื่อว่าจักรพรรดิแห่งโรม หลังจากที่จักรวรรดิอันยิ่งใหญ่ของ Charlemagne นั้นแตกเป็น3และส่วนหนึ่งกลายเป็นฝรั่งเศสอีกส่วนหนึ่งเดินหน้าพัฒนากลายเป็นจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ในตอนหน้าเรามาดูกันนะครับว่า พัฒนาการทางประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์หลังจากนั้นรวมถึงการนำไปสู่การจบลงของจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นอย่างไร
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.